อันนั้นมันหักแล้วอ่ะ มันลงล็อกไม่ได้
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ต้อง
อลิเกตหนังสั่น
ก็ได้ดี
ครับ วันนี้มาขโมย มาขโมยของลำเพลินโชว์ นี่ ทีนี้ครับเจอกันที่ ตลาดชัยบานที่สาวน้อย
ชัชวาล
ใช่ ที่
ไปเปลี่ยนชื่อตลาดเขา
มันแพงมากเมื่อกี้นะครับ ก็ พี่น้องในการของเรา พี่น้องให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ทีมงานในที่เดียวเอาสายแรงไหม
ไปหอติด ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยอลิส
นี่นะครับสถานที่ก็ที่เพชรบ้านแพงมาเมื่อกี้แหละ ให้การต้อนรับกันอย่างดี เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยหน่อย สาบพอ จากที่เดียว ดูแลของยังไง โอ้ โหหอดฝุ่น แต่อย่าไปถ่ายของเรานะ ดูแลดีถือว่าดูแลของได้ดีนะครับ ตอนนี้จะเช็คสายแลนนะครับเพราะว่าพี่เดียวว่าสายแลนมีปัญหา สวัสดีครับ พี่เดียวว่าสายแลนมีปัญหา
อลิสไปไหม ถ่ายคลิปเนี่ย
โอ้เดี๋ยวแย่ครับ
ถ่ายคลิปไหม
ได้ไหมเอาน้องลงก็ได้
ครับ คิดฮอดน้อง
จำพี่ได้ไหม
มาอะไรเนี่ย เห็นไหม
สวัสดีครับอ่ะน่ะ
มาอะไรเนี่ย มาอะไร
ทีนี้มันต้องตีเปิด เด้ของมันเป็นหนึ่งหาเข็มมา อะไรก็ได้แหลมๆกับแดนเซอร์มีบ่ เนี่ยมันต้องถึงมือหมอไง นี่ไงตรงมันเป็นเนี่ย
เจอกันนานเลยอลิส
ติดเบิร์ดได้นี่ทำไมนะ
หนุ่ม
ใช่
ไอ้ปิยะเนี่ยว่าอยู่จะเกือบขาดเท่าแล้ว
เก่าอยู่บ้านพุ่นเนาะ
ความเมื่อกี้ค่ะ
มาเลย
ใครอ่ะใครอ่ะ
มาเลยนอนบนมือเนี่ย นี่ล่ะ นั่น
นั่น
โอ้ยมันต้องหอดมือหมออย่างวะ
หมอมามันเป็นจังซั่นล่ะ
เห็นไหมต้องดึงมือหมอไง ง่ายๆนะครับ สายเรียน เนี่ยเห็นไหม หมอมามันก็เรียบร้อยด็อกเตอร์มาเนาะ
เป็นหยังเขาเวอร์วงใหญ่นั่นติ
เนี่ยเบิ่ง เนี่ยเวลาเขียวมันลม
เขียวลม ต้องไปหาหมอ
เนี่ยเขียวลมต้องไปจัดเขียวใหม่ครับ
ถอนเขียว จำก็ได้ปะเนี่ย
จำพี่ได้ไหม
เออ
กำลังงง
กำลังงงอยู่
ว่ามันเห็นหัวล้าน
แล้วก็ระวัง พวกขี้ดอกขี้ดินนะครับเม็ดขี้ดิน
ผมนี่คือบ่ใครได้ถือ
ตัวนี้บ่ได้ลอยตัวเด่นตัวนี้บ่ได้เล่นกับพื้นครับ
บ่ใครได้หันเลย เอาขึ้นเทิงเลยผมเอาขึ้นเทิง
ตัวนี้ลอยสายอย่างเดียวเลย
สายขึ้นเทิงเลย
ว่าขี้ดินเขาเขียวนะระวังขี้ดินมันเขาเขียว เอาเรียบร้อยใช้ได้ มาอยู่สายก็ยังไม่ใหม่อยู่ก็หามีปัญหาอย่าง
ล้างก็บ่ได้ล้าง
บ่
โอ้ขึ้น มันมีใครสิมีเสียง
เดี๋ยว
อะไรอ่ะอะไร จะดูอะไร
ได้แล้ว สวัสดีครับอาเอ็ดหน้าสวัสดีครับทุกผู้ทุกคน โอเคได้แล้ว
อ๋อ
แต่มีตัวนี้มันใส่ทีเดียวก็ได้หรอกว่า
เนี่ยครับ
แม่นบอก ต้องเก็บสำรองไว้ก็ได้บ่ต้องเบิด นะครับมื้อนี้นะครับ ตลาด
วาน
ตลาดชัชวาลคลองเจ็ด
เดี๋ยวเราไปดูรถลำโพงหน่อย
ตรวจสอบความเรียบร้อย
แต่สะอาดนะห้อง control สะอาดที่เราดูแลได้ดี
การกับเพชรบ้านเฮียน
โอ้โหเยอะ
ยังเหมือนใหม่อยู่เลยอ่ะ
เออ
ตั้งแต่วันที่ทำ
เนี่ยเขาสะอาดนะ เออ เห็นไหมเขาสะอาด สะอาดมากเลย เนี่ย เฮ้ย เยี่ยมของลอง
อ๋อ
โอ้ยเป็นจังบุญนะ เห็น พี่ๆทีมงานดูแลของได้ดีก็ ดี นะครับ คนซาคนลือ สาวน้อยลำเพลินโชว์ไปเปิดหมองใดคนก็ย่องกระซา นะครับก็ถือว่าพี่ๆทีม งานทำงานได้ดี นะครับ มื้อแลง สองวง ของเพชรบ้านแพงก็จะอยู่วัด
ท่าเสา
ท่าเสา ห่างจากนี้ประมาณ70โล นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องฝ่าไป70โลพี่น้องอย่าเข้าใจพี่น้องผม สิมาอยู่ดีแล้วผมไปคุณนี้ไปมาไปเอาของนะครับสวัสดีน้องโด ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ยน้องโด
พี่จำพี่ได้ไหมอ่ะ
โดไอ้โลกโดดำหมดแล้วอ่ะ
อ่ะ นะครับไปดูไป
ทำอะไร
เล่นเดินเล่นไหม อ่ะจับมือจับมือ
ร้านหน่อยนั่นแหละตัว
มาหลบแดดแล้ว เออมาหลบแดดแล้ว
แล้วตอนนี้ใส่ยังกัน
ใส่สามแผ่นนี่เลย
เออใส่สามแผ่น เนี่ยพี่ก็แล้วคะแนนก็ทำงานได้ดี เซ็ตหนาตู้ให้เด้อจานแบ่งมันเซ็ตหนาตู้เด้
ครับ
เออ
เอานั่นซื้อเนี้ยมาเป่าแล้ว
ลูกพี่ไปใส่
แล้วไหนจะอยู่นี่ครับ
ใส่วะโทรหานะพี่ไปใส่วะ
ผมเห็นเราขี่รถไปจอดใส่บุญอีก เดินหาไอ้ปิยะครับ
ลำลูกเจ็ด โอ้ของเจ็ดลำลูกกาฮัลโหลครับลูกพี่ โอ้ยพี่ใส่ มาหานี่
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ